สวัสดีครับทุกคนมาพบกับพี่ตั้ม คนกับไม้อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่ตั้มจะพามาขยายพันธุ์นะครับ Pink Marble King นะครับนี่ Pink Marble King นะครับมี นะครับชมพูหวานแหววเหมาะกับพี่ตั้มไหมทุกคนนะดูนะครับ ขยายพันธุ์ Pink Marble King นะครับง่ายมากนะครับเห็นรากอากาศไหมครับทุกคนนี่นะ รากอากาศที่เป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับ เราก็ตัดนะครับตัดตามข้อได้เลยนะครับ รากอากาศถ้าเราไม่ได้ทำการล่อรากไว้นะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับ เขาขยายพันธุ์นะครับง่าย เนาะเขาขยายพันธุ์ได้ง่าย นะครับ ใบเขานะครับ จะใหญ่ไม่ใหญ่นะครับขึ้นอยู่ที่อากาศแล้วก็ความชื้นนะครับร้อนเขาไม่ค่อยชอบร้อนนะครับเขาชอบความชื้นและความเย็นนะครับ นะนี่นะ Pink Marble King มาดูเลยนะครับว่าการขยายพันธุ์ทำยังไงนะ เลือกนะครับเลือกรากอากาศนะครับที่คิดว่า ยาวนะครับยาวพอนะครับมีเส้นนะครับจำนวน เยอะหน่อยเนาะ นี่นะครับ ตัดไปเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับตัดได้อย่างนี้เลยนะครับนี่ เนาะ ส่วนตอนะครับเดี๋ยวเขาก็จะแตกนะครับแตกตานะครับ แตกตาก็แทงหน่อขึ้นมานะครับ แทงหน่อขึ้นมานะเหมือนกันนะครับ1ใบนะครับก็เท่ากับ1ตาของ Marble King นะครับ เมื่อเราได้นะครับเขาจะมียางนะครับมียางให้เราใช้ผ้าเช็ด เสร็จแล้วเราก็ทายาให้เขาเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะครับทุกครั้ง ทายาถ้าใครไม่มีนะครับยาเราก็ใช้ปูนแดงก็ได้นะทุกคนหาได้ง่ายๆ นะนี่ นะครับ อย่างนี้เลยนะครับนี่ ทายาแล้วก็ทิ้งไว้นะครับ ให้แห้งเสร็จแล้ว เราก็ไปเตรียมวัสดุชำนะเหมือนเดิมนะครับนี่ ยานี้ก็หาซื้อได้ตามนะครับร้านขายต้นไม้นะครับตาม แอปนะครับ ทั่วไปหรือถ้าไม่มีนะครับพี่ตั้มก็แนะนำให้ใช้ปูนแดงนะครับได้ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เราก็ทิ้งไว้เขาแห้งนะหลังจากแห้งนะ หลังจากทิ้งไว้เดี๋ยวเราไปเตรียมวัสดุนะครับชำกันเลย นี่นะครับเตรียมวัสดุปลูกเนาะวัสดุชำราก พี่ตั้มก็ใช้นะครับมะพร้าวสับเล็กเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟนะครับ แล้วก็ผสมขุยมะพร้าวนิดนึงนะครับ เป็นการล่อรากเขาล่อรากฝอยนะครับ แล้วก็ใช้ปุ๋ยละลายช้านะเหมือนเดิมนะครับ เตรียม ภาชนะนะครับ ให้มันเหมาะสมกับขนาดของต้นไม้นะครับ วัดดูเนาะ นี่นะพี่ตั้มเลือกใช้นะครับ12 นิ้ว รองก้นนะครับเหมือนเดิมนะครับพี่ตั้มเลือกใช้วัสดุที่หาได้ง่ายนะครับ หาได้ง่ายคือใช้ถ่านนะครับ ถ่านหุงต้มเรานี่นะครับ สามารถคือทำไมใช้ถ่านล่ะเพราะว่าระบายน้ำนะครับได้ดีนะครับ นี่นะแล้วก็มาวัดดูนะครับเทียบดู เรานะครับ มีตู้อบนะครับ เราก็ใช้ตู้อบนะครับ ไม่มีเราก็ใช้ถุงพลาสติกเนาะ หรือนะครับ อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ เป็นบางนะครับ บางประเภทนะครับ บางชนิด นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ที่พี่ตั้มเคยบอกคือไม้ด่างเขา จะให้โดนแดด 100% ไม่ได้นะ อย่างเนี่ย Marble King เนี่ยนะครับ โดนแดดนะครับ ใบเหี่ยวเลย ใบเสียเลยนะครับ ฉะนั้นนะครับระวังกันด้วยนะครับ นะ ถ้าความชื้นได้อุณหภูมิได้เขาก็จะให้สีชมพูนะครับ ที่สวยงามเลย นะ แล้วก็กดนะครับนิดนึงนะครับ พอน้ำหนักมือพอประมาณเนาะ เพื่อเก็บความแน่นนะ นี่ ถือว่านะครับเสร็จสมบูรณ์นะครับ เสร็จเรียบร้อยโอเค แบบนี้นะทุกคนนี่ นะครับนำไปใช้นะครับนำไปทำดูนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจ นะครับ หรือว่าใครมีอยู่เนาะ ถือว่าเป็นการนะครับ ยกยอดนะครับ Pink Marble King นะครับนี่โดยพี่ตั้มนะ หากชอบนะครับ กดติดตามนะครับ กดให้กำลังใจกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมนะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าพี่ตั้มจะพามาทำอะไรอีกสำหรับวันนี้พี่ตั้มไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณครับ